สวัสดีค่ะลูกค้าฮะ ไลฟ์นี้ เจอกับน้องอ้อมคนสวยเหมือนเดิมเนาะพี่ยุ้ยเนาะ แล้วก็พี่ยุ้ยค่ะ มาพี่มา ไลฟ์นี้ค่ะเดี๋ยวน้องอ้อมจะมาไลฟ์กางเกงช่างให้นะแม่นะอันนี้ไปเจอมาถุงหนึ่งเนาะพี่ยุ้ยเนาะ นู่นแม่ ซ่อนอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น แบตหมด แบตคนหรือแบตโทรศัพท์ <laughs> โอ้เหลือห้าเปอร์เซ็นต์เองนะแม่นะเอามาพี่อันนี้เป็นกางเกงช่างค่ะพี่จ๋ากางเกงช่างน้องอ้อมไปเจอมาถุงหนึ่งนะแม่นะเดี๋ยวน้องอ้อมจะมาไลฟ์ให้เลยนะคะคุณพี่เข้ามาแล้วน้องอ้อมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคุณพี่จ๋า อ่ะ ไป เริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะคุณพี่จ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากางเกงช่างค่ะคุณพี่จ๋าอันนี้ป้าย เอ็ม เจ นะคะรหัส เอ็ม เจ เจ็ดเก้าห้าจ้ะพี่พี่คาโก้นะ คาโก้เลยอ่ะพี่กางเกงช่างนะคะเซตนี้ เซตเล็กๆยี่สิบสองจุดห้าโล ห้าสิบตัวบวกลบแม่ ห้าสิบตัวบวกลบ ได้ ห้าสิบตัวบวกลบเลยนะคะคุณพี่จากกางเกงช่างนะอันนี้มีถุงเดียวนะพี่มีถุงเดียวอุ้ยพี่ยุ้ยใหม่มากตัวนี้ใหม่มากแม่ดูดิคาโก้ด้วยอ่ะพี่ยุ้ย เนี่ย โหเบอร์โทรค่ะ เกงช่างค่ะคุณพี่เกงช่างนะคะมีเซตเดียวใครชอบก็ เอฟ ได้เลยนะแม่เฮ้ยคาโก้อีกแล้วหูพี่คาโก้อีกแล้วตัวนี้ก็ใหม่พี่ยุ้ย ตัวนี้ก็ใหม่ใหม่กริบเลย อ่ะ มาจะพี่มาเลยนะคะห้าสิบตัวบวกลบค่ะห้าสิบตัวบวกลบนะคะกางเกงช่างจ้ะพี่ กางเกงช่างนะคะช่างอะไร ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย นั่นเอง นะคะเฮ้ยให้อย่างอะ แม่ โอเค เอฟ ได้เลยค่ะพี่กางเกงช่างเซตนี้นะคะห้าสิบตัวบวกลบค่ะห้าสิบตัวบวกลบนะคะ มันลื่นหรอ มันแสดงว่ามันหล่อลื่นไง <laughs> อ่ะคุณพี่อุ้ยคาโก้อีกแล้วอ่ะพี่อุ้ย คาโก้อีกแล้วค่ะคุณพี่ดูดิ แล้วคือไซส์เขาดีมาก เอ็ม เจ นะพี่ผ้าสะอาด เอ็ม เจ ผ้าสะอาดมีเซตเดียวนะพี่มีเซตเดียวคาโก้อีกแล้วพี่ยุ้ย คาโก้อีกแล้วค่ะพี่โหพี่ยุ้ยอ่ะให้เลยคาโก้นะคะ ใครชอบ เอฟ เลยพี่ใครชอบ เอฟ ได้เลยนะคะตัวนี้ ห้าสิบตัวบวกลบ ใหม่มากเลยตัวเนี้ย อันนี้แบบ พี่ เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยนะคะ สั่งรีดได้ด้วย พี่ๆสั่งรีดได้เลยนะคะนี่คุณพี่จ๋า เดี๋ยวน้องอ้อมจะแจ้งราคา มีเซตเดียวเนอะพี่ยุ้ย มีเซตเดียวแม่ อุ้ยดูดิ เนี่ย คาโก้อีกแล้วอ่ะ อันนี้คาโก้แตกจวดเลยอ่ะพี่ยุ้ย เนาะ หรอกระเป๋าข้างเยอะหรอ อืม พี่ต้อง F แล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าอย่างนั้น อุ้ยคาโก้อีกแล้ว คาโก้อีกแล้วค่ะพี่ ตัวนี้ค่ะกางเกงช่างนะคะ ป้าย เอ็ม เจ เอ็ม เจ เจ็ดเก้าห้า นั่นเองนะคะคุณพี่ ห้าสิบ ตัวบวกลบค่ะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะแจ้งราคาเลยนี่คาโก้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องอ้อมแจ้งราคาเลยค่ะคุณพี่ แจ้งราคาให้ทราบเลยนะคะ นี่ใหม่กริบ นี่ใหม่เทียบหนึ่งเลย พับมาเป็นรอยเลยอะ รอยแบบเรียบเลยอะ อ่ะพี่เซตนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่ ห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะ ห้าสิบ ตัวบวกลบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ พี่ F ได้เลยค่ะ นี่คาโก้ป้ายข้างอ่ะ จาวิน ป้ายข้างว่ะบอแมนกระเป๋าข้างคุณพี่ กางเกงช่างจ้ากางเกงช่างนะคะ คุณพี่จ๋าเนี่ย ใครชอบ ใครเล่นงานสายช่างอยู่พี่เอาไปเลย Top Value ค่ะ Top Value ใครเล่นงานช่างอยู่พี่ F ได้เลยนะคะ F ได้เลย เนี่ยเบอร์โทค่ะ กระเป๋าข้างอีกแล้วอะ คาโก้ พี่นับเลยนะว่าได้คาโก้กี่ตัว เซตนี้นะพี่นะ <laughs> ไม่เป็นไรคุณพี่ สู้ๆนะ ปลอบใจตัวเอง อุ้ยไม่กริบเลยพี่ยุ้ย ไม่กริบเลยคุณพี่จ๋า ค่าส่งมาโคราชประมาณกี่บาทคะ พี่จ๋อม อ่า พี่ทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวให้แอดมินเช็คเช็คค่าส่งให้นะคะพี่จ๋า นี่คุณพี่จ๋าคาโก้อีกแล้ว คุณพี่ทักแชทหลังบ้านได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวให้ให้แอดมินเช็คค่าส่งให้เลยนะคะพี่ ทั้งยกก้อนแล้วก็ทั้งเซตเล็กนะคะ แล้วก็สี่สิบห้าโลนะคะ ถามหลังบ้านได้เลยนะคะ อ่ะพี่กางเกงช่างจ้าหุยใหม่กริบเลยพี่ยุ้ย ใหม่มาก โอ้พี่ยุ้ยกระเป๋าข้าง พี่ยุ้ยได้คาโก้กระเป๋าข้างค่ะ พี่ยุ้ยน้องก็ได้อีก คาโก้กระเป๋าข้างใหม่กริบ
ขึ้นขึ้น
สามตัว
เออ เออ
โอเค แค่นี้
กระโปรงขึ้นต่อปะเนี่ยหรือว่าจะลง
เดี๋ยวเปลี่ยนลงก่อน เดี๋ยวลงก่อนพี่ นะคะคือคุณพี่ F ได้เลยค่ะพี่ F ได้เลยนะคะห้าสิบตัวบวกลบนะพี่ไปอ่าคิดต้นทุนเอาเลยพี่คิดต้นทุนได้เลยนะคะเซตละพันสี่เก้าสิบเท่านั้นค่ะพี่เซตละพันสี่เก้าสิบ เซตละพันสี่เก้าสิบค่ะเหลือเซตเดียวนะพี่นะ น้องอ้อมไปขุดเจอมาเนี่ยแม่ F ได้เลยค่ะกางเกงช่าง หูหนูได้คาโก้ไปหลายตัวแล้วนะพี่นับเลยว่าได้คาโก้กี่ตัวพี่ยุ้ยสวยอะ คาโก้อีกแล้วแม่คาโก้อีกแล้วส่วนมากที่น้องเจออาจจะเป็นแบรนด์เบอร์โทนะคะแบรนด์เบอร์โทเป็นแบบแบรนด์ผ้าแบบกีฬาเอ้ยแบบผ้าแบบผ้าช่างอะเนอะพี่เนาะ นี่คุณพี่ใหม่กริบ ผ้าเขาสะอาดค่ะคุณพี่จ๋า เนี่ยคาโก้อีกแล้วอะคาโก้อีกแล้วคุณพี่สั่งรีดได้นะคะสั่งรีดได้เลย สั่งรีดได้ นี่คุณพี่คิวรีดยังมีเวลาว่างอยู่ค่ะ ใช่ปะ
แค่
ใช
ทีก็ลองลองเก็บ
่ ใช่ใช่ ใช่
ก็ลอง
เนี่ยคุณพี่ F ได้เลยนะคะ กางเกงช่าง เอ็ม เจ เจ็ดเก้าห้าจ้ะพี่ เอ็ม เจ เจ็ดเก้าห้านะคะ ห้าสิบตัวบวกลบแม่ พันสี่เก้าสิบเท่านั้นอะ โอ้โหพี่ยุ้ยมันใหม่เนาะ มันใหม่มากนี่คาโก้อีกแล้ว คาโก้อีกแล้ว นี่คุณพี่จ๋า รอๆเลยเฮ้ยมือหนึ่งพี่ยุ้ย มือหนึ่งคาโก้พี่ มือหนึ่งคาโก้ นี่ มือหนึ่งเลยคุณพี่มือหนึ่งเลย ใครชอบนะคะ F ได้เลยคุณพี่อุ้ยนี่คาโก้มือหนึ่งอีกแล้วเนี่ยพี่ยุ้ย คาโก้มือหนึ่งอีกแล้วแม่คาโก้มือหนึ่งอีกแล้วนะคะ F ได้เลยค่ะพี่กางเกงช่างอุ้ยพี่ยุ้ยได้คาโก้อีกแล้วว่ะ คาโก้กระเป๋าข้างนะคะ สวยเนาะ เบอร์โทรพี่ยุ้ย นี่กระเป๋าข้างอีกแล้วพี่กระเป๋าข้างเยอะมากนี่กระเป๋าข้างอีกแล้วเห็นไหมพี่ยุ้ยก็ได้ ได้กระเป๋าข้างอีกแล้วอ่ะ กระเป๋าข้างเยอะมากแม่ มีเซตเดียวนะพี่ ใครชอบก็ F ได้เลยค่ะ กี่กิโลอ่ายี่สิบสองจุดห้าโลค่ะพี่หนูมีถุงนี้ถุงเดียวนะห้าสิบตัวบวกลบค่ะพี่หนูมีถุงนี้ถุงเดียวนะคะพี่หนูมีถุงเดียว พี่ F ได้เลยค่ะห้าสิบตัวบวกลบนะคะพี่ ได้มือหนึ่งสองตัวใช่ไหมพี่วิเนี่ย สองตัวนะน้องอ้อมแยกไว้ให้อยู่
มันหลุดมันหลุด
ไม่เป็นไรเนี่ยคุณพี่คาโก้ทั้งนั้นเลยคาโก้กระเป๋าข้างทั้งนั้นเลยนี่ก็ใช่ เนี่ยคาโก้กระเป๋าข้างนะคะอ่ะ ใครชอบก็ F ได้เลยนะคะพี่เซตนี้พันสี่เก้าสิบเท่านั้นนะคะค่าส่งปลายทางได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวน้องอ้อมลงไลน์ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องอ้อมจะมาต่องานอื่นให้นะจ๊ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ